สวัสดีนะคะ ชวนทำช่อประธานสองสี่หกเจ็ดเจ็ดดอกค่ะ นี่เนาะหนึ่ง สอง สาม หนวดจันนะคะสามอันแล้วก็พับหก ใครจะใช้ตัวอื่นเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่นี้จะเอาแค่นี้นะ หลังจากนั้นใช้ได้ ได้มัดค่ะ จับแน่นๆนะ แล้วก็มัด อ่ะหลุด พันเกลียวอีกรอบหนึ่งค่ะ จับปมแล้วก็เข้าปมแล้วก็มัดให้เขาแน่นๆนะ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ตัวนี้เนาะ กุหลาบทิพย์ดอกเดี่ยว ตัดกระดาษแล้วก็ผ่ากลาง แต้มกาวด้านหลัง ให้เขาเป็นกลีบเลี้ยงอย่างนี้ค่ะ เข้าแล้วนะ เข้าช่อแล้วนะ อยู่ที่ว่าเราจะวางในมุมไหนตำแหน่งไหนค่ะ เขาเป็นลวดค่ะ ก็จะง่ายหน่อย อืม บิดมัดหนวดจันทร์ด้วยค่ะ เขาจะได้อยู่เนาะ แต้มกาวหน่อย จะปิดไม้ไปพร้อมเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นนะมันจะเก็บงานยากอะค่ะ ถ้าเราทำทีหลังอะเราจะเก็บงานยาก บางทีงานเรามันก็จะดูหยาบนะคะ ถ้าเราไม่เก็บเลย งานเราจะดูหยาบๆอะค่ะ เราต้องเก็บงานให้เรียบร้อย เก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปเป็นชั้นที่สอง ลวดให้เขาเกี่ยวใส่กันนะ เกี่ยวใส่กันอย่างนี้ หลังจากนั้นก็วาง วางนี้เลย ตรงนี้นะ นี่ไม่เกี่ยว วางตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน วางตรงนี้ค่ะ เข้าไปตรงกลาง มันลวดที่เราบิดไว้ นี่ ลวดที่เราบิดไว้นี้นะ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ อ่ะ งานพวกนี้ทำเร่งไม่ได้ค่ะ ต้องใจเย็นๆ อืม นี่นะ อืม นี่นะคะ ปรับระดับให้ได้ ให้เกิดความสวยงามของงานเรา สามแล้วนะ สามแล้วก็แต้มกาว เก็บค่ะ นี่นะ เก็บลวด เก็บไม้ เก็บงานค่ะ เป็นกระดาษย่นปกติเรานี่แหละค่ะ นี่เนาะ พันแล้วก็เก็บ เก็บงานเราให้เรียบร้อยค่ะ ทำไปเก็บไปค่ะ เก็บงานด้วย ให้เขาดูสวยงาม เก็บลวดเขาค่ะ เก็บลวด อืม นี่เนาะ ได้ละ สามแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะ เหมือนกัน พันเขาด้านหลังเหมือนกัน นี่มันหลุด อืม พันเกลียวเลยค่ะ พันหลักตรงนี้เลย อันนี้เอาดอกเดียวใส่ก่อนนะ ให้เขาอยู่ด้านใน แบบนี้เนาะ นี่นะคะ สามแล้วนะ เดี๋ยวขยับหน่อย สาม ตัวนี้ ตัวที่พันคู่ค่ะ เข้าตรงนี้ สาม สี่ ห้า หก อืม นี่นะ แล้วก็พันเกี้ยว ยากนิดนึงนะ บิดข้างหลังก่อน เขาจะไม่ค่อยอยู่ อืม ใจเย็นๆหน่อยนะคะ งานออกมาจะได้สวย นี่ เห็นไหม ต้องการให้เขาเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีช่อง ช่องไว้สำหรับดอกที่เจ็ด นี่ นี่คือความหมาย ตรงนี้นะ ได้แล้ว อืม นี่ ประคองขึ้นมา คือเราต้องทำลวดให้มัน มันมี มันมีจังหวะของมันนะคะ ต้องกะลวดให้เขาออก แง้มๆออกด้วยอะค่ะ ก็จะไอ้นี่หน่อย แต่ว่าต้องใจเย็นๆนะคะ ทำงานพวกเนี้ย แต้ม อืม ให้เขาได้จังหวะด้วยค่ะ อย่าไปรวบแน่นมากนะ รวบแน่นมากก็ไม่ดี รวบไอ้นี่มากไปก็ไม่ดี ต้องค่อยๆหมุน คลิปนี้ยาวหน่อยนะ เพราะว่าไม่ ไม่ได้ตัดต่อเลย เดี๋ยวจะหาเวลาไลฟ์สดอยู่ อันนี้นะคะ ต้องค่อยๆพันไปค่ะ เก็บงานไปด้วยค่ะ นี่นะ ทำในแบบที่ตัวเองถนัดนะคะ นี่คือเหตุผล เกี่ยว เราต้องเก็บงานลวดด้วยอะค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ด้านหลังเนาะ แต่บางทีการทำงานของเราเราก็ต้องเก็บอะค่ะ นี่ได้ละ โอเค จัดดอกครับ หก เจ็ด ดอกที่เจ็ดอยู่นี่ อืม พันก่อน เจ็ดอยู่นี่ค่ะ น้องเจ็ดอยู่นี่นะคะ พันปกติค่ะ อันนี้ พันเกี้ยวไปด้านหลังเขาปกติ อย่างนี้เลย เรียบร้อย ตกแต่งเขา เห็นไหม กะจังหวะลวดให้ดีนะคะ เพราะว่าบางทีเราต้องดึงลวดค่ะ เราต้องดึงลวดเขา ปรับตามตำแหน่งอะค่ะ มันก็เลยจะดูไอ้นี่หน่อย อย่าเอาไปชิดไม้มากนะ ถ้าชิดไม้มากอะ มันจะ มันจะทำให้เรายากต่อการดัดก้านนะคะ นี่ตรงนี้อะ ได้ละ เก็บงานได้ละ ค่อยๆเก็บ เสร็จแล้วค่ะ ธูปเทียนของเรา ธูปเทียนที่เตรียมไว้ อันนี้จะใช้เทียนเล็กธรรมดานะคะ วางแล้วก็แต้มกาว แต้มกาวเพื่อเก็บงานค่ะ นี่แค่นี้ อ่า ได้แล้วค่ะ คราวนี้ไม้เนี่ย ทำมาก็คือเผื่อ เผื่อเวลาเราจับเวลาเราทำงานนะคะ เขาก็จะยาว เพราะว่าไม่ได้ทำแบบว่า เป๊ะๆ เอาออกเลย ถ้าใครที่มือแม่นแล้วสามารถตัดไม้ตามตำแหน่ง ตามตำแหน่งที่เราทำได้เลยค่ะ เป๊ะขนาดไหนก็ได้ แต่นี่คือว่าทำกะไว้ ตัดไม้มาไซส์เดียวแล้วก็สามารถที่จะทำได้หลายแบบหลายเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ จะทำไม้เตรียมไว้ ไม่ได้ฟิกว่าต้องเท่านี้สำหรับเบอร์นี้อย่างเงี้ยค่ะ ทำมาว่าถ้าตัวเนี้ยใช้ได้กับหลายเบอร์ก็ ก็ทำมาเลยอะไรเงี้ย เรียบร้อย เก็บงานเพิ่มนะคะ เดี๋ยวรอแห้ง ให้เขาแห้งก่อนค่ะ ถ้าเขาไม่แห้งมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ กาวเขายังไม่แห้งเนาะ งานฝีมือค่ะ เก็บงานก่อน โอเคเรียบร้อย คืองานจริงเลยค่ะ แบบไม่ได้ตัดต่อเลยค่ะ มาแบบงานจริงเลย นี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใครจะวางแบบอื่นได้หมดนะ แต่นี้จะวางให้มันดูเป็นอย่างนี้ ทรงนี้ นี่ อย่างนี้นะ ใครจะวางแบบอื่นก็ได้หมด อยู่ที่ความชอบของผู้ทำค่ะ ความสวยงามนะคะ ติดโบค่ะ ใครจะวางเรียงกัน สอง สี่ หก เจ็ด ได้เลยค่ะ แต่นี้คือตั้งใจที่จะวางแบบนี้ วางให้มันดูแปลกหน่อย แต่ถ้ามันเรียง สอง สี่ หก เจ็ด มันก็ มันก็ง่ายหน่อยค่ะ อยู่ที่ความชอบนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ยาวหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ